สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ได้เวลาพาน้องนะครับผมมาเดินเล่นนะครับวังทองสวัสดีครับก็เร็ว เสียงหวานแล้วเสียง ครับผม ยามเย็นนะครับก็พาออกมาเดินเลาะเล่นนะครับแม่แม่นี่นะครับผม บรรยากาศของถุงทองน้อยของเรานะครับผม แต่ละวันเราก็พาเลาะเล่นเดินกินเครือกินหญ้านะครับผมเดินเลาะกินเครือกินหญ้านะครับผม
บอกมึงจะไหนแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไหลนะครับแม่แม่วันนี้เราไม่ได้ไหลกันนะครับผม
ล้างจาน
เพราะว่าคุณยายไม่อยู่นะครับผม วันนี้คุณยายไม่อยู่ครับผมก็เลย อ่าไม่ได้ไลฟ์นะครับเมื่อกี้ลองไลฟ์ดูไลฟ์ไม่ได้ <laughs> ทำไม่เป็นก็เลยได้บันทึกวิดีโอ แล้วก็จะ อ่าลงคลิปเนาะให้แม่ๆได้ ชมเนาะแม่ๆครับผม อ่าอัปเดตอาการน้องถุงทองนะครับผม อ่าขาก็ปกติดีนะครับแม่ๆ แต่กลับไปนี้ก็ต้องไปประคบอีกทีครับผมต้องออกไปประคบ อ่านี้มาเดินเล่นแล้วก็ไปประคบอีกรอบครับผม ออกไปประคบอีกทีครับ ก็ช่วงนี้ก็พามาเดิน กินเครือกินไผ่นะครับแม่แม่ นี่คือ บรรยากาศที่หมู่บ้านถุงทองนะครับแม่แม่ นี่นะครับผม บรรยากาศ เป็นทุ่งนานะครับผม อ่าตอนนี้เป็นทุ่งนา นี่ก็พาเด็กๆมาเล่น มาเดินพัก ขาบ้างเดินเล่นบ้างเนาะครับผม มาละมา มานี่เร็ว มากินเครือกินไผ่โอ้ดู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 ตบมือเป็นสั่งแม่ บนสุบน เออ นะครับ ยามเย็นๆนะครับผมแม่แม่ เพราะว่าที่บ้านของเราก็ มีหนึ่งน้องช้างหนึ่งเชือกครับแม่แม่ครับมีน้องช้างหนึ่งเชือก คือน้องถุงทองนะ ก็ห่างจากหมู่บ้านทลาดนะครับพอสมควร ประมาณสักสี่กิโลห้ากิโลได้นะครับ เดินไปก็ไกลเนาะไปหาเพื่อนๆยาก <laughs> อ่าก็เลยอยู่คนเดียวเนาะมีคนเป็นเพื่อนเนาะถุงทองเนาะ ทองบอกว่ามีคุณตาอยู่เป็นเพื่อน ขาขือก็ดีอยู่นะครับแม่แม่ครับขาก็เป็นปกติดีนะครับแม่แม่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะครับพวกนี้ก็ พักผ่อนอยู่นะครับผม วันที่สิบนะครับคุณตาจะ ไป สงกรานต์ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะสวนป่ารีสอร์ทนะครับแม่แม่ แม่แม่ท่านไหนผ่านไปผ่านมาเนาะผ่านแถวจังหวัดตัวจังหวัดนะครับแม่แม่ อยากแวะไปหาถุงทองอยากแวะไปถ่ายรูปคู่นะครับ ก็เชิญได้นะครับสวนป่ารีสอร์ทนะครับผม สวนป่ารีสอร์ท เลย สวนป่ารีสอร์ท อ่านี่ก็พาถุงทองบรรยากาศนะครับ อ่าที่ ทุ่งนานะครับแถวบ้านเรานะครับนี่ก็มีแต่ อ่าของกินน้องกินได้นะครับก็ พาออกมาเดิน เชิบๆนะครับแม่แม่ นู่นนะครับผมเดินไปก่อนเราเลย นี่เดินไปก่อนเราเลยนะครับผมนู่น นะครับนี่ไม่ก็มาของคนกับคุณตาเนาะ ก็จะเดินออกก่อนคุณตาเลยนะแม่แม่ นู่นไปมือ ไปไวมากครับเหมือนยังกับรู้ทางดีนะครับแม่แม่ นู่นไปก็จะมี ต้นชำฉานะครับอยู่ด้านหน้าอีกที เดี๋ยวเขาก็จะแวะกินอีกนะครับผม พอเขาเดินเจอของกินเขาก็จะแวะนะครับผม นั่นนะครับ อ่าก็จะแวะไปเรื่อยๆนะครับช่วงคุณตาพาเดินเล่น อ่า อ่าเบลเบน เบลเบนเอออ่านั่นละเออ นั่นนะครับผม อ่าก็มีของกินสองฝั่งทางเนาะอาจจะแวะเลือกกินเอา นะครับบรรยากาศที่บ้านเราก็ ประมาณนี้นะครับแม่แม่นี่นะครับผม นี่คือชีวิตของที่บ้าน ฝั่งของคุณตาช่วงนี้แล้งนะครับผมช่วงนี้แล้งนะครับผม อ่าแล้งมากครับผมฝนไม่ตก อ่า นู่นคุณตาว่าจะเอาไปลงนู่นบ่อน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนู้นเลยนะครับผม ว่าจะเอาไปลง อ่าแต่ว่าพรุ่งนี้นะบางที จะเอามาเล่นน้ำตรงนี้แหละแต่ว่าไม่เอาลงนะครับแม่จะเอาสาดเอาจะใช้ถังสาดแล้วก็ล่ามเล่นนะครับผมวันนี้พอดีคุณตา เอ่อยากหลายอย่างก็เลยไม่ค่อยได้ไม่พาไปวันนี้ ได้พาเดินเล่นเนาะครับผม โอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว สงสัยเดินไปฝั่งนู้นไม่มีอะไรจะกินเนาะ นี่กลับมากินต้น ต้นชำฉานะครับผมต้นชำฉานะครับแม่แม่ อ่าก็กินได้ครับแม่ก็ชอบ ก็ชอบอยู่ มาจะกลับแล้วบอ จะกลับแล้วบอถุงทอง มาลูกมา ลามากันจะไปกันมา นี่ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับแม่แม่ นี่ก็ทางไปนานะแม่ทางไปนาก็จะเป็นคอนกรีตเลยนะครับผม ก็เพิ่งเทเนาะเขาเพิ่งเทได้ ไม่นานนะครับแต่ว่าก็ก็ดีครับผมทางไปนาเป็นคอนกรีตแล้ว <laughs> แต่ที่บ้านอื่นไม่รู้นะครับก็ตรงนี้ก็มีเป็นคอนกรีตเรียบร้อย นะครับมาละมามามา มาลูกมา เอาเร็วหักเอาเร็วหักเอาเร็ว เดินไปทางไหนอีกแล้วไปเดินไป มาแล้วมา มาแล้วมา มา มายังไม่อยากกลับเอาไม่ยังไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับ กินไปก่อนเอา ดังไอ้ดังมานี่เร็ว ดังไอ้ดังมาเร็วดัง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  มาเร็ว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  มาดังเร็วดังเร็วดัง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 เร็วดังดังคนสวยเร็วดังเลยดังมาแล้วดัง ดังมานี่เร็วดังคนสวยมานี่ดังมามาดังมา มานี่เร็วดังมา มานี่มามาดังโอ้ไม่ยอมมาวิ่งหนีอีก อืม มาลามามา มาถุงทองมาที่นี่ มาลามา ไม่ยอมอยากจะกลับเลยนี่ได้ออกมาเล่นแล้วไม่อยากจะกลับเลย เรียกไงก็ไม่อยากจะกลับเลยเอาไม่กลับก็ปล่อย ได้ออกมาแล้วไม่ยอมอยากจะกลับบ้านนะครับแม่แม่เอาสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนแล้ว อืมไม่อยากจะกลับเลยนะครับแม่แม่ได้ออกมาแล้วไม่อยากจะออก หลักเลยนะครับผม ไม่อยากจะออกหลักเลย ไม่อยากจะกลับไปบ้านเลย ไปบ้านแล้วโดนล่ามเนาะอยู่นี่เราเดินสะดวกเนาะแม่เนาะถุงทองเนาะ เลยไม่อยากจะกลับครับฝากแม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้คุณตาครอบครัวถุงทองนะครับสวัสดีครับผม